อ่าเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเหรอ ไปเดี๋ยวอันนี้จุดพักที่ สอง
ใช่แล้วจุดพักที่สอง
ประ ประมาณสิบกิโลครึ่งอ่า
อ่ะฮะ
นี่ก็จะมีห้องน้ำใช่นั่งนั่งพักนี่มีที่ที่นั่งพักอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นห้องน้ำ
แป๊บหนึ่งขอนั่งแป๊บหนึ่ง
ห้องน้ำหญิง อ่า แล้วก็จะเป็นห้องน้ำชายตรงโน้น ตรงนี้เป็นที่พักตรงกลางฮ่า เอาไว้สำหรับพัก คลายเส้นหน่อยเนาะยืดเส้นยืดสายหน่อย อ่าเดี๋ยวเราก็ไปต่อจุดพักที่สามก็ประมาณกิโลเมตรที่สิบหก อีกประมาณห้ากิโล วันนี้มัน สบายๆหลังจากฝนตก <laughs> เมื่อกี้ฝนตกสู้มาเลยเนาะ จักรยานเปียกหมดเลยนึกว่าจะไม่ได้ปั่นซะแล้ว
ไป
ป่าเดี๋ยวเราไปต่อ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยตรงนู้นมืดมาอีกแล้วโฟกัส โน่นโน่นโน่น เราจะไปโค้งโน้นเราจะเปียกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปโค้งโน้นจะทันไหม
พยายามตามตามเราพจน์เอเป็นช่วงจักรยานนะ
คนเยอะมากอ่ะ
อ๋อไม่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
เหลือไว้
I C R
แต่ว่ามันจะไม่มีตัวที่
อ่าเดี๋ยวพักดื่มน้ำให้ดื่มน้ำ แล้วก็เดี๋ยวอีกทีห้ากิโลเมตรยาวเลย ฮ่า โอ้ยคนเยอะนะดูสิข้างหลังเต็มเลย สมาชิกเพียบเลย สมาชิกเยอะมาก สมาชิกเยอะมากค่ะ <laughs> โอ้เด็กๆก็เยอะนะ โฟกัสนู่นทีมใหญ่มาทีมใหญ่มา เดี๋ยวไปดูทีมใหญ่เดี๋ยวไปดูทีมใหญ่ โน่นโน่น โน่นโน่นโน่นโฟกัสเดี๋ยวไปดูทีมใหญ่
ก็นั่นแหละน่ากลัวตรงนี้อยู่ ถ้าเราผ่านอยู่โซนแดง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 แล้วหยุดรถเอ้ย คนอยากที่จะไว้เนี่ยก็จะรู้ว่า
เยอะเยอะ
แต่ว่าไม่เยอะเหมือนเมื่อวาน
เออเนาะ แต่ละวันจะไม่เท่ากันนะ แต่ละวันก็จะไม่เท่ากัน นี่ไงน้องทีมนี้ที่แบบ ที่เป็นนักกีฬา <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ทีมนักกีฬาใช่ไหมเนี่ย <laughs>
ไปปะ
ค่ะ ไปต่อ
พาตัวเล็กไปหน่อย พาตัวเล็กไปเข้าน้ำ เข้าป่ะ ไม่เข้าไม่เป็นไร